คุณแม่วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาติดตามแนวทางความฝันกับคุณแม่วันนี้อีกคือเก่าเนาะ
จ้ะ
ได้ยินว่าฝัน ฝันว่าจั่งใดเว้าให้ เอฟ ซี เราฟังแหน่คุณแม่
อืม ยายก็ฝันว่าไปเลาะน้ำทงน้ำหน้าไปไปเห็น ตลาดเขาขายของหันหันคนบ่หลายดอกเป็นตลาดห่างๆแต่ว่าแล้วก็เห็น เขาอีจอยเขาขายของอยู่ ขายบักโม่ขายอันนี้ล่ะก็แม่ยายสอนก็ขายคือกันก็ไปนำกันกับคนหลายหลายเหมือนมีมีงานมีหยังล่ะคนหลาย
ค่ะ
อันอีจอยถามเอ้าแม่ยายบักโม่นี่บักโม่อีแมวให้ว่าซั่น
อืม
มันว่า
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยรับจับเอาน้ำมัน อันวางไว้โต๊ะนี่ล่ะกูสิเฮ็ดแนวอื่นก่อนกูจังสิเอาเมื่อมันว่าเจ้าเจ้าเห็นแม่ข่อยบ่มันว่าแม่ก็เลยแนมไปแนมไปทางคนหลายๆพุ่นน่ะเราสอดใส่หมวกไว้บักใหญ่น้องยายสอนก็ได้ใส่หมวกนั่นแหละเราใส่หมวกยางเถอะเลอเถอะเลออยู่นั่นว่าซั่นบอกบอกอีจอย
ค่ะ ค่ะ
เราใส่หมวกยางอยู่ทางพุ่นไปนำหาเราไปเอิ้นเราไปว่าซั่น
ค่ะ
อันข่อยมันสิไปได้คนหลายกระดอนวางสิเอามันก็ย่างอ้อมไปติล่ะว่าซั่นบอกมัน
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็เห็นแต่บัดมาบัดแน่กูลืมบักโม่เพิ่นว่ามาฮอดที่หันกูลืมบักโม่กูสิลบไปเอาก่อนเพิ่นว่าบอกเขาลบไปเอาบอกลูกว่าสิลบไปเอาบักโม่อีจอยเอาให้
ค่ะ คุณแม่นั่น
ลูกแม่สอนเอาให้
อืม ค่ะ
ก็แม่มันว่าซั่น
ค่ะ
แม่ว่าจั่งซี้อันแม่ก็ก็ตีเลขกันเป็นศูนย์นั่นแหล้ว
บาดนี้หลบไปเอาบักโมได้บักโมบ่คุณแม่
เออได้แล้วก็วางไว้โต๊ะเนาะ
โอ
โต๊ะก็เป็น้สี่เหลี่ยมเนาะโต๊ะก็
ค่ะ โต๊ะสี่เหลี่ยม
แม่น
บาดนี้คุณแม่
โต๊ะสี่เหลี่ยม
คุณแม่ว่าฝันแนวนี้นี่สิเป็นเลขบ่คุณแม่
ได้ก็ตีว่าศูนย์ซั่นแหละ
ศูนย์หยังคุณแม่
ศูนย์ก็ว่าศูนย์สี่ไปซั่นแหล้ว
ศูนย์สี่
เออ
ตัวเดียวเลยแม่นบ่
ตัวเดียวนั่นแหละแม่ก็แปลตัวเดียวโลดก็อายุแม่ก็แปดสิบ
ศูนย์สี่ อายุคุณแม่นี่แปดสิบ
มันย่างเข้าแปดสิบเจ็ดสิบเก้า
อืม
ย่างเข้าแปดสิบปีใหม่นี่ล่ะ
อื ม ปีใหม่เดือนใดคุณแม่
เป็นมกราวันที่หนึ่ง
เดือนมกราวันที่หนึ่งเนาะ แปะ
ค่ะ
อั่น แปด แปด เจ็ด เจ็ดสิบเก้าย่างแปดสิบ
เจ็ดสิบเก้าเต็มเดือนมกราปีใหม่นี่ก็แปดสิบพอดีบัด้
อืม โอ แต่ว่าคุณแม่นี่มักแปดศูนย์
มักแปดศูนย์
อืม ค่ะค่ะบาดนี้อายุ
มันนี่เด้ กับ
อายุของผู้เอาบักแตงโมมาให้นี่จักบ่
รู้จักลูกแม่ยายจอยอีอ้วนนะ
อ๋อ อืม บ่จักก็บ่เป็นหยังเนาะคุณแม่เนาะ
ผู้ขายทานน่ะ
ค่ะ แต่ที่แน่ๆบักแตง
บ่จักอายุมัน
บักแตงโมนี่เป็นศูนย์ล่ะ
เป็นศูนย์
ก็เลยเอาศูนย์ใส่ศูนย์สี่
คือวางสั่น
ผู้หญิงนี่ก็นามสี่อยู่แล้วเนาะ
แม่น
ก็
โต๊ะก็สี่เหลี่ยมได้หม่องว่างหม้อก็ได้
ค่ะโต๊ะหม้องวางบักโมก็สี่เหลี่ยม เอาศูนย์สี่ไปเลยเนาะคุณแม่เนาะ
เอาศูนย์สี่ไปเลย
ค่ะ
ว่า
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาสำหรับตัวเลขของคุณยายวันนีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นจั่งใดคุณแม่ฝันเห็นผีพ่อใหญ่มาหาอีกบ่
ค่ะ ผีพ่อใหญ่นั่นบ่ทันฝันเห็นบ่ฝันเห็น้มา
โอ ยังมิดอยู่
ยังเม็ดอยู่
บ่มีความเคลื่อนไหวอิหยังเลยเนาะ
บ่
ค่ะค่ะเดี๋ยวก็
บ่บ่ฝันเห็น
เดี๋ยวก็รอเนาะเผื่อคุณแม่เพิ่นฝันอีกเนาะค่ะสิมาติดตามอีกค่ะฝันเห็นผีพ่อใหญ่เนาะคุณแม่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายวันนี้หลายๆค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณแม่วันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันว่าเขาเอาบักโม่มาให้ค่ะตีตัวเลขเป็นศูนย์สี่ค่ะอายุของคุณแม่นี่สิเข้าแปดสิบปีเด้อท่านผู้ชมคุณแม่เพิ่นก็เลยว่าเอาแปดสิบใส่นำแปดศูนย์ใส่นำเนาะเจ็ดสิบเก้าย่างแปดสิบค่ะแต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่นมักแปดศูนย์หลายกว่าเจ็ดเก้าเนาะเพิ่นก็เลยเอาแปดสิบปีค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะแต่ว่าอายุเพิ่นนั่นเจ็ดสิบเก้าเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ จ้ะ
เจ็ดสิบเก้าย่างแปดสิบค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะเจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะเจ็ดสิบเก้าจังใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณแม่วันนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าเฝ้าไปไสเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนอสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเออคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ